ใครใช้ไปทำว่า ร้อน โอเคโอเคโอเคงั้นผมเป็น เดิน เวลาข้างหน้าเรามันไม่ยิง ได้กี่รอบแล้วครับ
ยังไม่ครูยังไม่ครูที่
อันนี้เพิ่งรอบที่สองนะ
อันนี้ลงมาครบแล้วครับ
อ้าว ใช่เปล่าเพิ่งสองรอบเอง
แล้วครับครบแล้ว
เส้นเขียวเส้นเขียว